วิธีการขยายพันธุ์ต้น
แวววิเชียร
นะคะ หรือบางคนก็เรียก ฟอเก็ตมีน้อทไทย เนี่ยนะคะ ไม่ยากเลยทุกคนแค่ตัดกิ่งปักชำเท่านั้นเองและกระถางนี้นะคะก็คือจากกิ่งที่เราตัดปักชำนั่นเองค่ะ วิธีการเลือกนะคะ นี่นะคะ เราก็ไปตัดกิ่งที่ดอกมันเริ่มไม่สวยแล้วนะคะ ตัดตัดตัดมาเลยนะทุกคนแล้วเราก็มาตัด เนี่ยส่วนดอกเนี่ยนะคะ เรามาตัดทิ้ง เนี่ยตัดทิ้งแบบนี้นะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยเราก็ เด็ดใบออก แบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เอากิ่งเนี่ยปักลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวทำต่อให้เสร็จเลยนะ นี่นะคะ เราก็ตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะทุกคนค่ะ แล้วเราก็จะ รวมกิ่งปักเลยนะคะ คือเราจะไม่มานั่งปักทีละกิ่งนะคะ รู้สึกว่าเสียเวลามากเลย เราจะรวบ ปักชำไปเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยประมาณนี้นะคะ รวบเลย <laughs> ง่ายดี ใครขยันแบบจิ้มไปทีละกิ่งก็ได้นะ แต่ส่วนตัวน่ะ ชอบรวบแบบนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าสะดวกกว่า แล้วก็กดขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะ ล้างสารแทนนินแล้วด้วยนะคะ กดลงไปให้แน่นๆนะคะ เขาจะได้ไม่ขยับเวลาเรารดน้ำนะคะ ทุกคน แค่นี้เอง เดี๋ยวเราก็ปักชำต่อให้เสร็จเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็รดน้ำแล้ววางไว้ที่ร่มนะคะ ทุกคน รอเวลาจนกว่าเขาจะ เริ่มแตกใบใหม่มานะทุกคน อันนั้นก็เป็นอันว่ารากเดินดีแล้วย้ายลงปลูกได้เลยนะคะ